ทำไมคุยกันนานจังอะ นี่มีความลับอะไรปะเนี่ย
ไม่มี
แล้วนี่ไปเอามาตอนไหนอะ
ฉันอยาก อยากให้ท่านโย ฟังเพลงหนึ่งที่ฉันแต่ง
เฮ้ย นี่พันแต่งเพลงด้วยเหรอ
เอาไงดี ฉันยังไม่ได้แต่งเลย
เพลงอะไรอะ เพลงชื่ออะไร เฮ้ยไหนไหนนี่อยากฟังแล้วอะ
เอ่อ ฉัน เรื่องชื่อเพลง เดี๋ยวรอจบก่อน ฉันค่อยบอกท่านเนาะ
อ่าอืมโอเค <laughs> เอาเลยสิ เล่นเลย ขอฟังท่อนหนึ่ง
อ่า เอานะ
อืม
ช่างไพเราะเสียจริง อ้าว ยังไม่ได้เริ่มเลยนี่ มาสิ ฉันขอฟังด้วย ไม่แปลกใจหรือ ที่รู้ว่าฉันเป็นแวมไพร์